คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูไม่เก่งอะไรเลย แต่กลับประสบความสำเร็จแบบเงียบๆ หรือบางคนนั่งเงียบไม่พูดไม่โชว์ แต่พอเปิดปากเท่านั้นแหละ ทั้งห้องกลับต้องเงียบ คนพวกนี้มีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และที่น่าประหลาดใจก็คือ นิสัยของพวกเขาอาจเคยถูกมองว่าแปลก หรือผิดปกติ แต่ในโลกของจิตวิทยา มันคือสัญญาณของความฉลาดลึก สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปดูว่า คนที่ฉลาดจริงๆ เขามีพฤติกรรมแบบไหนที่เขาไม่เคยพูด แต่ทำมาตลอดชีวิต และบางที คุณเองก็อาจเป็นหนึ่งในนั้น โดยไม่รู้ตัว ข้อที่ หนึ่ง ชอบเงียบในวงสนทนา เหมือนกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์เคยถูกครูประถมบอกว่า เด็กคนนี้จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ เพราะพูดช้าและเงียบเกินไป แต่เบื้องหลังความเงียบนั้น คือการคิดเชิงภาพและเชิงลึก แบบที่คนทั่วไปทำไม่ได้ คนที่ชอบเงียบในวงสนทนา แต่เก็บทุกอย่างไว้ในหัว จิตวิทยาบอกว่า คนที่คิดซับซ้อนมักไม่รีบตอบ เพราะเขาประมวลผล ก่อนจะพูด คนรอบตัวอาจมองว่าเขาเฉยชาไม่สนใจ แต่จริงๆ แล้ว เขากำลังฟังอย่างตั้งใจ และวิเคราะห์ในระดับที่ลึกมากๆ คนฉลาดไม่ชอบโชว์ไหวพริบทันที แต่คิดก่อน แล้วจึงค่อยพูดคำที่ทรงพลังออกมา ข้อที่ สอง ตั้งคำถามกับทุกอย่าง ข้อนี้ตรงกับสตีฟ จ็อบส์ เขาไม่เคยยอมรับสิ่งที่มีอยู่ว่าดีที่สุดแล้ว เขาตั้งคำถามว่าทำไมคอมพิวเตอร์ต้องหน้าตาแบบเดิม ทำไมมือถือจะเรียบหรูไม่ได้ คำถามเหล่านี้เปลี่ยนทั้งโลกของเทคโนโลยี คนฉลาดมักตั้งคำถามกับทุกอย่าง แม้กระทั่งกับตัวเอง พวกเขาไม่ได้เชื่อง่ายๆ แม้แต่ความคิดของตัวเองก็ยังสงสัย จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า metacognition การคิดเกี่ยวกับความคิดของตัวเอง คนทั่วไปอาจมองว่า คนแบบนี้เรื่องมากหรือไม่มั่นใจ แต่จริงๆ แล้ว พวกเขามีวินัยทางปัญญาต่างหาก ข้อที่ สาม อยู่คนเดียวได้แบบไม่ลำบากใจ เช่นเดียวกับบิลเกตส์ เขาจะมีช่วงเวลาที่เรียกว่า Think Week ปีละสองครั้ง ที่จะปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวในป่า เพื่ออ่านหนังสือ และคิดเกี่ยวกับอนาคตของโลกเทคโนโลยี คนฉลาดอยู่คนเดียวได้ โดยไม่รู้สึกเหงา สมองของคนฉลาดจะเต็มไปด้วยความคิด ความอยากเรียนรู้ และจินตนาการ เวลาอยู่คนเดียวจึงเป็นพลังงานบวกสำหรับเขา ไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่สังคมมักมองว่า คนเก่งต้องมีเพื่อนเยอะ แต่ความเป็นจริงคือ คนฉลาดหลายคนเก่ง เพราะอยู่เงียบๆคนเดียวต่างหาก ข้อที่ สี่ ไม่ยึดติดกับความถูกต้องของตัวเอง เหมือนกับชาลส์ดาร์วิน ดาร์วินใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี ในการตรวจสอบแนวคิดวิวัฒนาการของตัวเอง และเปิดใจให้คนแย้ง เพื่อปรับปรุงแนวคิดให้ออกมาดีที่สุดก่อนตีพิมพ์ คนฉลาดไม่ยึดติดกับความถูกต้องของตัวเอง คนฉลาดไม่กลัวที่จะเปลี่ยนความคิด ถ้าเจอข้อมูลใหม่ที่ดีกว่า เพราะพวกเขาเข้าใจว่าการเปลี่ยนใจไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการเรียนรู้ แต่สังคมมักชื่นชมคนที่ยืนหยัดในความเชื่อ แต่จิตวิทยาบอกว่า คนฉลาดกล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองเคยผิด ข้อที่ ห้า ชอบฟังมากกว่าพูด อย่างเช่น มาลาลา ยูซัฟไซ มาลาลาไม่ได้เริ่มจากการพูดบนเวที แต่เริ่มจากการเขียนบทความอยู่เงียบๆ เรื่องราวชีวิตของเด็กหญิงในปากีสถาน ภายใต้กลุ่มตาลิบัน ความเงียบของเธอกลับทรงพลัง จนกลายเป็นเสียงที่เปลี่ยนโลก คนฉลาดชอบฟังมากกว่าพูด เพราะสมองกำลังสแกนข้อมูล พวกเขาสนใจเบื้องหลังคำพูดของคน มากกว่าคำพูดตรงๆที่พูดออกมา นิสัยแบบนี้ทำให้พวกเขารู้ว่าใครตัวจริง ใครตัวปลอม โดยไม่ต้องถาม ในสังคมกลับมองว่า คนที่ไม่พูดมักถูกมองว่าขาดความมั่นใจ ทั้งที่จริงเขาแค่รู้จักประเมินก่อนที่จะพูดมันออกมา ข้อที่ หก ไม่อวดความสำเร็จ ตัวอย่างเช่น อามาซิโอ ออเตกา เจ้าของซาร่า เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก แต่ไม่ชอบให้สัมภาษณ์ ไม่ใช้โซเชียล และใช้ชีวิตเรียบง่าย จนลูกน้องแทบไม่รู้ว่าเขาคือเจ้าของบริษัท คนฉลาดไม่จำเป็นต้องอวดความสำเร็จ เพราะรู้ว่าทุกอย่างคือของชั่วคราว คนฉลาดมักมี inner confidence ความมั่นใจที่ไม่ต้องให้ใครยืนยัน เขารู้ว่าการอวดไม่ได้ช่วยให้ตัวตนมีคุณค่ามากขึ้น ในยุคโซเชียล ชอบโชว์ แต่คนฉลาดกลับเข้าใจว่า คุณค่าที่แท้จริงไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ไปซะหมด และข้อสุดท้าย ข้อที่ เจ็ด ยอมรับว่า ตัวเองก็มีความกลัวเหมือนกับอาเดล อาเดลเคยเป็นโรควิตกกังวลขั้นรุนแรงก่อนขึ้นเวที จะร้องไห้และอาเจียน แต่เธอยอมรับมัน และเรียนรู้วิธีอยู่กับความกลัว จนกลายเป็นศิลปินระดับโลก ที่เสียงคือพลังใจของคนทั้งโลก คนฉลาดยอมรับว่าตัวเองก็มีความกลัว โดยไม่ปฏิเสธมัน คนฉลาดไม่ใช่คนไร้ความกลัว แต่คือคนที่กล้ารับฟังเสียงความกลัวของตัวเอง จิตวิทยาเรียกว่า emotional intelligence ความฉลาดทางอารมณ์ คนทั่วไปพยายามซ่อนความกลัว แต่คนฉลาดเลือกที่จะยอมรับเพื่อหาวิธีจัดการกับความกลัวเหล่านั้น บางครั้ง คนที่ดูแปลก ดูเงียบ หรือไม่เข้ากับสังคม อาจไม่ได้ผิดปกติ แต่พวกเขาอาจกำลังใช้สมองอย่างซับซ้อนกว่าที่คุณคิด นิสัยบางอย่างที่สังคมไม่เห็นค่า อาจเป็นขุมพลังที่คนฉลาดซ่อนไว้ เพราะพวกเขาไม่ต้องการเสียงปรบมือจากภายนอก แล้วคุณล่ะครับ มีนิสัยอะไรที่ตรงกับคนฉลาดเหล่านี้บ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ